สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของข่าว Boon News ประจำวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามข่าวสารจากทาง Boon News นะคะ ในรายการสดได้ค่ะ ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ทาง Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN นะคะ ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ และในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจค่ะ เราไปทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า สั่งสมบุญไว้เถิดประเสริฐนัก เมื่อสั่งสมบุญมากเข้าก็เป็นมหาสติ สติมีที่ใดปัญญาก็เกิดขึ้นที่ตรงนั้น เมื่อสั่งสมบุญมากเข้าก็เป็นมหาปัญญา มหาปัญญาเกิดขึ้น ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ไม่ผิดพลาด จะมีความสุข ปีติ และภาคภูมิใจอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เป็นทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ ที่จะได้ย้ำเตือนให้พวกเราได้ตระหนักถึงคุณค่าของการสั่งสมบุญค่ะ ซึ่งเราก็สามารถสั่งสมบุญได้โดยง่ายค่ะ ทั้งทานศีลแล้วก็ภาวนานั่นเองค่ะ สำหรับในช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันค่ะ คณะเจ้าภาพผู้มีบุญในจังหวัดฉะเชิงเทราและใกล้เคียง ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญใหญ่ พิธีสมโภชองค์รูปเหมือน พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม เพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งวันงานบุญใหญ่และเป็นวันที่สำคัญยิ่งที่คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญ ในจังหวัดฉะเชิงเทราและใกล้เคียง ได้มาร่วมกันสร้างบารมีร่วมกันเป็นหมู่คณะ ด้วยความปลื้มปิติ ในพิธีสมโภชองค์รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยกิจกรรมงานบุญในภาคเช้าได้ประกอบพิธีบรรจุแผ่นทอง จารึกมงคลนาม กตัญญูบูชา สุขในฌานของพระผู้ปราบมาร โดยมีพระอาจารย์วสันต์สิริสุโภ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านโพ เมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยก่อนจะประกอบพิธีนะคะ ทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ถวายพวงมาลัยสักการะ องค์รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และวางดวงแก้วมงคลบันดาลดั่งใจปรารถนา บรรจุแผ่นทองกตัญญูบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร ตามด้วยคณะสงฆ์ทั้ง 19 ศูนย์สาขาภาคตะวันออก และพระมหาเถรานุเถระทุกรูปตามลำดับ เพื่อบรรจุแผ่นทอง กตัญญูบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร และวางพวงมาลัยตามลำดับ ตามด้วยคณะประธานใหญ่ กัลยาณมิตรเกษราภรณ์ ชัยกิติพร พร้อมครอบครัวและลูกหลาน และคณะประธานรอง คณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ก็ได้บรรจุแผ่นทองและวางพวงมาลัยสักการะรูปเหมือนหลวงปู่พระผู้ปราบมารตามลำดับ ด้วยใจที่เลื่อมใสปีติในบุญกันทุกท่าน และในการนี้ค่ะ ท่านประธานบุญพิธีได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรเกษราภรณ์และกัลยาณมิตรธัญสนันท์ชัยกิติพร สำหรับในภาคบ่ายเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชองค์รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร และพิธีทอดผ้าป่า โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะประธานเอกและคณะประธานรองนะคะ ได้เคลื่อนเข้าสู่พิธี ต่อด้วยคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ ก่อนจะได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่า จากนั้นค่ะกัลยาณมิตรทวีพรตันสงวน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรเกษราภรณ์และกัลยาณมิตรธัญสนันท์ชัยกิติพร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทางด้านคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกันนี้ทางคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ตามด้วยบริวารผ้าป่าค่ะ จากคณะผู้มีบุญก็ได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่เบิกบานในบุญกันทุกคน จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่เวียนประทักษิณรอบอาคารปฏิบัติธรรม พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มที่เบิกบานในบุญของเหล่านักสร้างบารมีทุกท่าน ตามด้วยพิธีประดิษฐานองค์รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ณ อาคารบุญอัศจรรย์ โดยทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อทำใจหยุดนิ่ง ตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้วางพวงมาลัยสักการะ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ตามด้วยคณะสงฆ์ได้วางพวงมาลัยสักการะ ตามด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันวางพวงมาลัยสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ด้วยความปลื้มปิติเบิกบานใจ ก็ต้องขอบอกว่างานบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ ทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ อย่างมหาปิติให้บังเกิดแก่ทุกท่านตลอดช่วงเวลาในการประกอบพิธีกรรม เพราะว่าได้อย่างศรัทธาเลื่อมใสไปยังพระผู้ปราบมารนะคะ ได้ผูกดวงใจ ผูกสายบุญเอาไว้กับท่านค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ บุญนิวส์มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญค่ะ ที่เดินทางมาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ เราไปติดตามและอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ
ปลื้มมากๆเลยวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญ แล้วเราก็ดีใจมากๆที่ เราเป็นลูกหลานของชาวแปดริ้ว แล้วก็ได้รูปหลวงปู่มาประดิษฐานสาธุชนในพื้นที่ จะได้สักการะบูชากราบไหว้ แล้วก็ ให้สาธุชนที่มาเคารพ ก็จะได้ปลื้มแล้วก็สั่งสมบุญ แล้วก็ขอ เป็นลูกหลานของหลวงปู่ ไปทุกภพทุกชาตินะคะเพราะว่าตราบใดที่เราจะ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดก็ขออยู่ในสายบุญเป็นลูกหลานหลวงปู่ ได้สั่งสมบุญได้สร้างบุญไปกับหลวงปู่จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม ขอแบ่งบุญให้กับทุกๆคนนะคะที่เป็นลูกหลานหลวงปู่และเคารพสักการะหลวงปู่ขอให้บุญนี้ไปช่วยทุกๆท่านให้ผ่านพ้นวิกฤต ชีวิตมีแต่สิ่งที่ดีๆ นะคะก็ขอให้อยู่ในเส้นทางบุญสั่งสมบุญประกอบเหตุทำแต่สิ่งที่ดีๆชีวิตก็จะรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ
เป็นบุญของชาวเพชรตะวัน ตั้งแต่เริ่มต้นมาน่ะ ตั้งแต่เริ่มสถาปนาสถานที่นี้มา ก็เจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มาปักหลักที่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นนิมิตหมายว่าในอนาคต ภาคตะวันออกของเราจะสว่างไสวไปด้วยวิชาธรรมกาย วันนี้ก็มีการทอดผ้าป่า แล้วก็เวียนประทักษิณอัญเชิญหลวงปู่มาสมโภชกันนะคะ ทุกคนก็ดีใจมากที่ได้องค์เหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่มาประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ เป็นมิ่งเป็นขวัญของชาวพนมสารคาม
เมื่อพวกเราทราบว่าหลวงพ่อเมตตาที่จะมอบรูปเหมือนหลวงปู่ให้เราก็ได้เตรียมทอดผ้าป่าโดยเฉพาะครอบครัวของดิฉันเองนะคะก็ได้รับเป็นประธานในการทอดผ้าป่าสร้างรัตนบัลลังก์และอาคารบุญอัศจรรย์นี้ร่วมกับท่านสาธุชนนะคะปรับปรุงเพื่อที่จะเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่โดยเฉพาะห้องประดิษฐานหลวงปู่นี้ก็จะเป็นสถานที่สัปปายะที่ใช้ในการ ขยายผ่านซูมอะค่ะมีการสวดมนต์ทำวัดเช้าผ่านซูมทำวัดเย็นผ่านซูมแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุและก็ท่านสาธุชนโดยเฉพาะในวันพฤหัสบดีเนี่ยที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรตะวันแห่งนี้ก็จะใช้ห้องนี้นะคะเป็นที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมกันทุกวันพฤหัสบดีนะคะก็เป็นความปลื้มปิติค่ะที่ได้หลวงปู่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะมาอยู่ที่นี่ก็เป็นที่สักการะของมนุษย์และเทวดาที่มาร่วมกันอนุโมทนาบุญกันในวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะ มีคำกล่าวไว้ว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นบุญอย่างยิ่งนะคะ โดยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจำนวนมากค่ะ ได้ร่วมประกอบพิธีสักการะบูชา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ด้วยการถวายพวงมาลัยดอกมะลิของหอม ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีโลตัสแลนด์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดียิ่งที่ทุกท่านได้มาเชื่อมสายบุญไว้กับท่านค่ะ และในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ที่น่าประทับใจค่ะ ของกัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดารุณีโรจนศิลป์วิไลได้มาเล่าถึงความปลื้มปิติ และเรื่องราวอานุภาพของหลวงปู่ไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ในวันนี้ที่ได้มีโอกาสน้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิ มา ทำ เวียนประทักษิณ3รอบ มาบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำณแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ อนุสรณ์สถานแห่งนี้ มีความรู้สึกว่าเราอยู่ในสายตาของท่าน
พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมีพระคุณอย่างยิ่งต่อพวกเราคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ คือหัวใจ ในการที่พวกเราเกิดมา ซึ่งเราถือว่าเป็นโอกาสที่ดียิ่งที่เราได้มาเชื่อมสายบุญบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ในวันนี้
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่าน
สำหรับในวันนี้นะคะที่ได้มีโอกาสมาที่ แผ่นดินเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่ และได้มาร่วมพิธีถวายมาลัยมะลิ น้อมบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามาในบริเวณพิธี ก็ขนลุกนะคะแล้วก็น้อมนำ พวงมาลัยในระหว่างที่เดินเวียนประทักษิณ ขนลุกแล้วก็ น้ำตาแห่งความปลื้ม ก็ ซึมนะคะเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าเราได้น้อมบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยใจจริงๆและพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมีพระคุณอย่างยิ่งต่อพวกเราคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ คือหัวใจ ในการที่พวกเราเกิดมา ซึ่งเรา ถือว่าเป็นโอกาสที่ดียิ่งที่เราได้มาเชื่อมสายบุญบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ในวันนี้เราจะได้มีโอกาสได้เข้าถึงธรรมเข้าถึงหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปด้วย สำหรับตัวเองนะคะ ในช่วงนี้ที่รู้สึกว่าปลื้มมากเป็นพิเศษเพราะว่า ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ได้มีโอกาสถวายพวงมาลัยดอกมะลิ บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ มหารัตนวิหารคต และได้ทำอย่างต่อเนื่อง มากระทั่งวันนี้ และวันนี้นะคะถือเป็นวันที่100 กว่าแล้วและได้มาที่แผ่นดินเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่จึงปลื้มมากเป็นพิเศษ และในทุกครั้งที่น้อมถวายพวงมาลัยดอกมะลิบูชาธรรมหลวงปู่ ก็จะน้อมบุญ บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูแม่ใหญ่ของเรา ซึ่งมีความรู้สึกว่าการที่เราได้ทำแบบนี้ เรายังมีกายหยาบอยู่ มีศรัทธา มีทุกอย่างพร้อมได้มีโอกาสทำ ถือเป็นบุญที่ติดตัวเราไป และเมื่อหลับตาก็รู้สึกว่าใจนุ่มใจนิ่งและใจหยุดนิ่งได้ง่ายกว่าเดิม และหยุดนิ่งได้มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งตรงนี้นะคะถือว่าเป็นบุญญาลาภของลูกหลานกราบขอบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ดูแลหลานคนนี้นะคะให้มีโอกาสได้เข้าถึงธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่เอาบุญมาฝากทุกๆท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะสาธุค่ะ
คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน
พวกเราทุกคน มีความโชคดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อและคุณยายอาจารย์ ทีมงานทวีกิจ ได้พบเจออานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในวันที่เรากำลังจะเปิดร้านสาขาใหม่ ได้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ มีรถกระบะนะคะพุ่งเข้ามาในร้านในระหว่างที่ทีมงานของเราอยู่เป็นเป้านิ่ง อยู่บริเวณแคชเชียร์และกำลังเซตเครื่องคอมพิวเตอร์ รถที่วิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงมากตรงนั้น มีรูปของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่เราได้ ตั้งประดิษฐานไว้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนหลวงปู่จับรถหยุด ไม่มีใครเสียชีวิตมีน้องคนหนึ่งบอกว่าเขาไม่ได้เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเด็กผู้ชายแต่เหมือนมีใครมาดลใจเขานั่งอยู่ที่พื้นเขาก็ลุกขึ้นมาเสี้ยววินาทีที่รถพุ่งเข้ามา 4-5 คนนะคะที่ เชื่อมั่นว่าไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ ภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่ไม่ขยับเลยในขณะที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ ล้มระเนระนาดพังหมด รถพังหมด ลูกขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยความเคารพยิ่งที่ท่านเมตตา อานุภาพของท่านที่พวกเราได้ยินได้ฟัง เราจะนึกไม่ถึงถ้าเราไม่เจอด้วยตัวเองไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นท่านดูแลปกปักรักษา ลูกหลานไปถึง บริษัทบริวารเป็นอัศจรรย์ในวันนี้ที่ได้มีโอกาสน้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิ มา เวียนประทักษิณ3 รอบ มาบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำณแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ อนุสรณ์สถานแห่งนี้ มีความรู้สึกว่าเราอยู่ในสายตาของท่าน มีความรู้สึกว่า พวกเราทุกคน อยู่ใน ความดูแลปกปักรักษาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พวกเราทุกคนโชคดีมากๆและลูก ซาบซึ้งและขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วย ความเคารพอย่างสูงวันนี้ปีติมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสมาทำบุญในวันนี้ ขอน้อมบุญ ทุกบุญนะคะได้มาฝาก ลูกพระธรรมทั่วโลกลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกๆท่าน ได้บุญ เหมือนมาทำด้วยตัวเองนะคะสาธุค่ะ
ด้วยมหากรุณา ของท่าน
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะและในโอกาสช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะก็เป็นโอกาสอันดีที่พุทธศาสนิกชนนะคะจะได้ยังดวงใจให้ผ่องใสแล้วก็ได้สั่งสมบุญกันให้เต็มที่และได้ผูกดวงใจไว้กับมหาปูชนียาจารย์ซึ่งทางธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรีนะคะได้จัดโครงการรักวัดปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ตลอดพรรษาค่ะ คณะกัลยาณมิตรจังหวัดชลบุรีได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีกรรมงานบุญในโครงการรักวัดปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ตลอดพรรษาณ ธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรีโดยภายในงานผู้แทนคณะสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมทั้งได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนในช่วงเย็นค่ะคณะพระภิกษุสงฆ์ได้นำเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและสาธุชนร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและบูชามหาปูชนียาจารย์พร้อมทั้งประกอบพิธีเวียนประทักษิณและสวดมนต์บทอิติปิโส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส สำหรับโครงการรักวัดปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ตลอดพรรษาณ ธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรี ซึ่งหากสาธุชนท่านใดนะคะที่สะดวกก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกับทางธุดงคสถานชลบุรีได้ค่ะส่วนสาธุชนท่านใดที่ไม่สะดวกค่ะมาร่วมพิธีกรรมได้ด้วยตัวเองนะคะก็สามารถร่วมพิธีกรรมผ่านทางระบบออนไลน์และซูมได้ และสำหรับในช่วงนี้นะคะเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ โดยในครั้งนี้กัลยาณมิตรทิพย์ศิรินบีอินทกนกได้ให้ชาวท้องถิ่นแนะนำตัว พร้อมทั้งได้ให้แต่ละท่านนะคะได้เล่าถึงความดีที่ตนเองได้ทำสิ่งที่เราได้รับแล้วรู้สึกขอบคุณตลอดช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นตัวแทนอาสาสมัครชาวท้องถิ่นได้อ่านธรรมะหนึ่งหัวข้อ จากหนังสือคำสอนคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงภาคภาษาอังกฤษ ก่อนที่จะได้เริ่มปฏิบัติธรรม ซึ่งมีการปฐมนิเทศเบื้องต้นเรื่องการปฏิบัติตนต่อพระอาจารย์ที่จะมานำนั่งสมาธิ และการทำความเคารพต่อคณะพระภิกษุสงฆ์ จากนั้นค่ะพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ได้เมตตานำนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่น โดยนั่งสมาธิและแผ่เมตตารวมระยะเวลา1 ชั่วโมงทำให้ทุกท่านที่ได้มาในครั้งนี้ ได้รับความประทับใจและปลื้มปิติเป็นอย่างมาก โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจมาร่วมฝึกสมาธิจำนวน 21 ท่านค่ะ ไปกันที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเล่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นประเทศสหรัฐอเมริกา โดยคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะ โดยกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบังเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรแก้ววูดเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระมหาภัทรพลธรรมพัทโท ได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอุโบสถศีล ศีลแปด เพื่อเป็นธรรมทานให้แก่สาธุชนนำไปปรับใช้ในการสร้างบารมี ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายค่ะ ได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิง ได้เป็นประธานจุดเทียนใจในครั้งนี้ ก่อนจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะคะ ทุกท่านต่างปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นภาพการสร้างบุญสร้างบารมีที่งดงามนะคะ ของลูกพระธรรมซิลิคอนวัลเลย์ที่อเมริกาค่ะ และในวันนี้ค่ะ Boon News มีผังรายการซูมที่น่าสนใจนะคะมา แจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะเพื่อจะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมดีๆผ่านซูมไปพร้อมกันค่ะ เวลา 17:30 น.ค่ะพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ เวลา 18:30 น.นะคะสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 เวลา 19 นาฬิกานะคะเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาสุกิจจิระสุโขรับชมได้ค่ะที่ zoom072.com Meeting ID 825 2924 9175 Passcode 072 ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะที่ www.zoom072.com/list ค่ะ และในช่วงนี้ Boon News มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวดที่ 4,621 ล้านจบเนื่องในวันสมาธิโลกตรงกับวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดกันด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะร่วมงานบุญพิธีบูชาข้าวพระพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคปีที่ 34 พิธีถวายมหาสังฆทาน 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ 22 พิธีถวายไทยธรรม 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 18 ครั้งที่ 159 นะคะจัดขึ้นเนื่องในวันสมาธิโลกในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ ขอเรียนเชิญพระภิกษุสามเณรและท่านผู้มีบุญทุกท่านค่ะร่วมสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอกด้วยการนั่งสมาธิและส่งภาพเพื่อรวมเป็นสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก 1 ล้านภาพโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้เน้นภาพเดี่ยวนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพไม่ต้องระบุชื่อนามสกุล ถ้าถ่ายภาพนั่งสมาธิเป็นกลุ่มจะนับเป็น1ภาพ ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริง โดยสามารถส่งไฟล์ภาพมาได้ที่ meditationphoto.com ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ และสำหรับวันนี้ Boon News หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการสดของทาง Boon News ได้ที่ Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้นะคะ ใน zoom 072.com ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที นอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถรับชมได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายข่าวในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปิยะทายิโนเทวะปิยังละพันติ ผู้ให้สิ่งอันเป็นที่รัก ย่อมได้สิ่งอันเป็นที่รัก และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่นำมาฝากนะคะ วันนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ